No, by the way, if you clap for that, it feels more like sarcasm, less like applause.
ก็ มีการแสดงนะ มีโชว์นะ นี่เราก็เดินเข้ามาใน Covent แล้วนะครับ คนก็ไม่เยอะมากไปของมือสอง เป็นนาฬิกามือสอง กล้องมือสองนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Covent Garden นะคะ คนก็ไม่เยอะเท่ากับครั้งที่แล้วช่วงที่ทิพมาคริสต์มาสนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นร้านไอติมนะคะ ลูกสาวกำลังจะเข้าไปซื้อค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าไอติมรสชาติเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ชื่อร้านเวนชิ ลูกก็อยากกินไอติม คนเยอะมาก ดูน่ากินด้วย ลูกสาวก็สั่งมาแล้วนะครับ
ไม่รู้ลูกสาวสั่งอะไรมา
ช็อกโกแลตเนี่ย อันนี้ช็อกโกแลต เป็นไง
อร่อย
เป็นยังไง อธิบายด้วย อร่อยยังไง
เข้มข้น แล้วก็
แล้วนี่อะไรวานิลา
เข้มข้นมาก อร่อยมาก